สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาเที่ยวป่าเนาะ
มาเที่ยวป่ากันเนาะพา
เที่ยวป่า
แม่แม่
พาสอง
Pla Denmark พาสองยายเล็กยายน้อยมาเดินป่าออกกำลังกายนะคะแล้วก็มาเก็บผัก
อืม ออกกำลังกาย ค่ะ
มันจะมีผักเสี้ยนผัก
อืม
ต้นหอมเอ๊ะได้ต้นกระเทียม
ต้นหอม ตีนตีนอะไรนะผักตีนอะไรนะ
จิ้งจก
เป็นจิ้งจกในต้นกระเทียม
ผักตีนจิ้งจกอ่า
อืม
นั่นแหละ
อยู่เด่น
ก็
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศ
เดี๋ยวเราไปต่อ
กันเลยเนาะ
จ้ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ มื้อนี้อุ้ยตกใจอุ้ยหมา <laughs> มื้อนี้บ้านแม่บ้าน Denmark สิพามาเบิง ต้นตุ๊กแกนะคะ นี่เห็นมากินได้นะเนี่ย กินได้นะคะ ในต้นตุ๊กแกเห็นไหม ต้นตุ๊กแกมันจะเกิดแบบนี้นะ มันจะเป็นยอดใบอ่อนๆเห็นปะ เต็มเลยนะมันเกิดจังซี่เนาะ นี่เต็มเลย มันจะจะเกิดแทรกกับต้นกระเทียมเห็นไหม เห็นไหมมันอยู่ข้างทางสิแหละ ข้างทางโคตรเกิดลอยน้ำเห็นปะจังซี่ ข้างน้ำทะเลเนี่ยเห็นนะ เนี่ย เนี่ยมันมีเพียบเลยค่ะ เยอะเลยเนี่ยเห็นไหม นี่แม่นเลยนี่ อันนี้คือต้นตุ๊กแกนะ มันมันสิมันสิเหนียว มันสิเหนียวมากเลยเนี่ยขอบอกแต่กินได้นะคะมีประโยชน์นะ มีประโยชน์เพราะเพื่อนกินแล้ว เพื่อนกินแล้วไม่เป็นอะไร แต่ใบเนี้ยค่ะนี่เบิ่งเด้อนี่ใบนี่ ใบอันนี้ต้องระวังนิดนึงนะมันถ้าเกิดถ้าเกิดมันมัน ตาดดาดเฮาหรือมันเจ็บเด้อค่ะพี่น้องเห็นบ่ มันสิเจ็บมากเลยนะ แต่แต่อันอัน แต่มีประโยชน์กินได้หลายแล้วก็เบิ่ง อันผักป่าเนาะพี่น้องช่วงหน้าร้อนเนี่ย อันนี้ก็ อันนี้ก็ต้นกับอันต้นอ่าผักเสี้ยนเห็นไหม นี่เห็นไหมต้นตุ๊กแกต้นผักเสี้ยนเนาะ มีเบิดเลยอยู่ตรงนี้ค่ะไหนดูดิ นี่เห็นไหม แต่ว่าอันนี้อันนี้ใบใบอันนี้ก็ใบอันนี้ก็คันเนาะแต่ว่ามันมันสิเป็นคล้ายๆใบบอนเนาะค่ะพี่น้องเห็นไหม แต่มันจะคันนะเห็นไหม นี่ นี่ปลาเฮา อันนี้ผักกระเทียมก็กินได้นะไอ้ผักเสี้ยนบ่พิษผักเสี้ยนก็เป็นดอกเห็นปะ นี่เป็นป่า ในป่า อันนี้ก็ญาติพี่น้องเราเห็นไหม อันนี้ก็ญาติพี่น้องเราเก็บ <laughs> เก็บบักเก็บผักเสี้ยนค่ะ เอออยู่ได้เห็นบ่ บริเวณหม่องป่าเขาจะเก็บผักนะ อยู่ในนี่เลย อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะ อันนี้เป็นหมู่บ้านนะ เก็บผัก อันนี้ก็เป็นทางไปเดินป่านะคะ เห็นไหม ก็จะมีคนเขาพาหมามาเดินเห็นไหม โอ้ดมดากหมา <laughs> หมาดมดากยายเหล็ก <laughs> เออ เห็นไหม มันสิเป็นบริเวณแบบป่าที่ว่า อยู่ใกล้อันหมู่บ้านเลยค่ะ คนก็มาแล่นกันเนาะ เห็นไหมคนก็มาแล่น แล้วก็หม่องบ้านข่อยก็อยู่ฝั่งพุ่นเนาะพี่น้อง นี่ ต้นตีนแมวเห็นไหม ไอ้ต้นต้นตุ๊กแกเนาะ ต้นตีนตุ๊กแก โอเคค่ะส่ำนี้แหละเนาะ คลิปนี้ก็ อันง่ายๆ มาให้เบิ่งซื่อๆบริเวณผักในป่าเฮาเนาะ มีกินทุกอย่างอุดมสมบูรณ์สินะ นี่เห็นไหม โอเคค่ะ see you see you
นี่กระเทียมป่าไหมป่า
อืมฟังพูดก็ได้ผักป่าเห็นไหม ผักป่าผักไอ้นี่เนาะ มาเก็บผักป่ากันเห็นนะ
ขาดน่ะยังน้อยดึงอ่ะ
เก็บผักป่าอุดมสมบูรณ์ค่ะญาติข่อย ญาติ ญาติพี่น้องข่อย โอเคค่ะ คลิปพาเก็บผักป่าก็จบด้วยประการฉะนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาอุนสเกอร์กันเนาะว่าเฮาสิ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ผู้ที่กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ขอให้รวยเงินรวยทอง รวยทรัพย์ รวยบารมีเด้อค่ะเด้อ ไปละค่ะ อันนี้เขาเอิ้นว่าใบอุนสเกอร์ โอเคค่ะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย
Hej, velkommen til den her video. Tak for at se den her kanal.
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.